อ๋อความยาว
ความยาว
ให้อยู่กัน
ได้แล้ว
ขอบคุณค่ะคุณลำไย
ลงตัวหรือยังค่ะยาวแค่ไหน
7ใบโพ
7ใบโพ นะเอาความยาวมาวัด
จะได้เห็นทุกคนนะคะ
ไอ้ข้าวจริงเวน
ก็จริงป่ะ อันนี้เต็มหมด
ใบโพ
เนี่ยถึงปมนี้นะ
อ๋อถึงปมนี้
ข้าวมันหลายที่เดี๋ยว
แล้วมันจะได้7
ไอ้นี่ก็ถึงนี่เหรอ
สวย
หลายคนหลาย
ฮะ
ถึงนี่เลยใช่ไหม
ก็อันนี้เรากะไว้เป็นตำแหน่งมัดเข้าใจไหม
ล่า สุดแต่เมื่อคืนยังอ่าน
อันนี้เป็นตำแหน่งมัดเราแต่ว่า
เอายาวใช่ไหม
ติด
นี่ก็
ความยาวตรงนี้ได้7ใบโพสวยพอดีเลย
สวัสดีค่ะคุณวิรุธนะคะพี่หมวยแต่งลานองค์ปู่ได้สวยงามมากขอบคุณค่ะ16กลางคืนดูแล้วแดดร้อนวันนี้ อากาศเย็นอยู่เด้อพี่หมวยมาเต็ม โฆษณามาเต็มอ๋อ คุณอาคุณวิรุธขอบคุณมากค่ะ เมื่อกี้เน็ตค้าง ไม่ได้ดูข้อความ เน็ตค้าง
ใครจะไป
โอ้
ยาก
นี่ดูรูปสิ รูปยังลงรูปตรงนี้อยู่
ได้แล้ว
ไอ้มิวตัดเดี๋ยวนี้
เอาเอามาให้หน่อย
แต่ก็
พี่เสือนี่ไงนี่พี่ตัดแล้วไอ้มิวมันตัดไว้
อันนั้นก็เข้ากับสีเงินสีชมพูเข้าสีเงินสวยสีขาวสีทอง
มันแห้งโหด
สีขาวกับสีทองบ่
ขาวกับทองชมพูกับเงิน
ไปอะไร ไปธุระ
ย่าขอลวดหน่อย
ค่อยไม่ไป
ย่าหนูขอลวด
ค่อยทำธุระแล้ว
ลวดลวดเด้อ หนูเอาลวดหนูไม่ได้เอาพวงมาลัยนะ
โอ้ยมือเอ้ยจะไม่จับยากเลยเนาะ
เดี๋ยวจึกแรก
เออลูกจะอันนั้นเลย
ว้า
ก็จะเป็นแบบนี้พอดี7ใบโพ
ร้อนร้อน ลวดมันไปอยู่ข้างเด็ก
เย็บมันแน่น
น้ำมูกไหล ไม่ใช่เบย ไม่ใช่เบย
นี่
ไม่ใช่เบยเขางดกินไอศครีม
มัดปมเมื่อกี้เขาไม่ได้มัดปมไว้
งดน้ำเย็นงด
มัดปมไว้ข้างล่างด้วย
กินน้ำอุ่น
นี่นี่นี่
จะไปไหนกัน มาส่งมา
ใคร
มาทำมาบึ้ง มือ ให้ยังมือสาวให้คือแกไปแล้วกูไม่ให้มือแน่มาเศร้า โอ้ย เศร้า
โอ้ยมีขนมถูกใจมากินอีกแล้ว
ไว้
เอาแล้วพี่รู้อ่ะ
โอ้ยหิวไงกำลังหิวก็ดีเลยอ่ะ
ด้วย
ลูกแอนแม่ติดตามอยู่เด้อแอดแอนเนาะ
มาได้พ่อแบบนี้
ซื้อมา3ถุงให้อันตัง
อะไรคะ อ๋อ
จ้างเขาให้เธอ
ไม่ทราบค่ะ
อ๋อให้คนมาเที่ยวอยู่ในบ้านมันบน เอ้าว่าจะถามป้าว่าให้เอาไปข้างเพราะว่าที่ว่ามัน ข้างๆที่ตะวันออกนะยาเพราะว่าให้เอาไปทิ้งใส่รถ
ขอบคุณนิตยาค่ะ
มาก็
ขนมมาแล้ว
ใบโพเหรอ ไม่เป็นหลอด
เป็นหลอด เป็นก้าน
ดีเดอร์ขนมยาเจ๊
ก้านใบ
ขอบคุณน้องนิตยาค่ะ
ขอบคุณ
เอาน้ำมาด้วยนะพี่แอน ตอนแรกหนูก็ว่าจะเอามาขวดนึงหลายคน
ยังเลยค่ะคุณภาษา
อร่อยอร่อย
ค่อยร้อยเข็มไม่ได้
เป็นกำลังใจให้ป้าดาและทุกคนค่ะขอบคุณ
ไหม
ภารดีสวัสดีค่ะพี่วัน คุณภาษาอังกฤษนะคะ
พี่เดิน
ก็หล่อขึ้นเลย
เดี๋ยวได้กี่อันแล้วเนี่ย
ไปไม่เงินหรอ
โอ้ยค่อยร้อยใบไม่ได้
น่ากินจ้าน่ากิน ขอบคุณค่ะแม่
อาหารเช้าอาหารเที่ยงเนี่ย
คือจะยาไม่ได้กินข้าว
ยังไงก็ใส่พริกเดี๋ยวมัน
เอ๊ะเขากินนมแล้วขนม
ง่ายถึงเล็กลงเล็กลง
เมื่อกี้ก็เห็นกระเป๋าใครมีแว่นตา
ก็ละนะปากกาตัวนั้นนะ
สองอันอยู่อัน
มันมีข้าวสีลดลงเส้นนึง สูงเลยต่ำลง ตัวที่เอาเขาเบิ่งนะลดลองเบิ่งซื่อ ก็ลดลองเบิ่งก็เด้อว่ะ
ไม่ได้
ได้จ้ะ ลองเบิ่งตัวหนังสือมันจะมีสูงเขาเลยตัวนั้นว่ะ
ดูว่าป้าตัวฟ้าไปไปถามแต่ว่าค่อยว่าเอาไปใช้ด้วยเพื่อความเหมาะสมมันงานนะตั้งที่ตะวันออกนะ
ทำงานต้อนรับน้องใหม่อย่าให้หนักนะ เบาที่สุดเลยค่ะ รับน้องใหม่เบาเบา
แบกนุ่น
ปกติจะพาต้องไปแบกปูน เพราะเอิญ แบกใบเงินใบทอง
ดีแล้วไม่ได้แบกใบเงินใบทอง
แม่จะพยายามเข้าทุกช่องแม่มาจัด ช่องประดาเดี๋ยวแม่ดูให้แม่สักพักก็จะไป
น้องลาบอก
ช่องคนอื่นอีกค่ะขอบคุณค่ะ
เจ้าบอก
เสือพาไป น้องลา
เจ้าคุณน้อย
น้อยแต่เก้าโอนให้เอ็ดเวอยู่ได้เช้า
บอก
รับจ้างทุกอย่างรับจ้างทุกอย่างขอแต่มีผู้จ้าง
ขายผู้มาเลยสาวผู้นั้น
ขาย
เมื่อกี้มีคนดู6 คน
เย็ดโกนแล้วก็น้อง น้องนั้นน้องค่อยผู้นี้เอ้ยแล้วก็ค่อยแล้วก็
ขอบคุณนะ
เห็นไหมเสือขึ้นเยอะกว่าเราอีก
ผู้ชายผู้นี้เขาก็จ่ายแล้วผู้ชาย
เมื่อกี้มีคนดู6
สวัสดีค่ะ
น้อยลงน้อยลง
ก็เราน้อยลงแต่เก้าเราโอนมันมีหลานชอบสำรวจได้แล้วก็ไปหาเงินหลานได้อาทิตย์ละ500
FC ฟังภูไทยออกไหมถ้าฟังก็ฟังออก ฟังให้ออก
ถูกแล้ว
แล้วป้าจ้าง
ก็ใบเนี่ยกิ่งใบกิ่งใบนั่น
พอได้เงินเท่าหลานลงเลขพอได้
ตรงนี้เย็บยังไงนะ
อ๋อเล่นตำรวจ
เรียนตำรวจถ้ามันจบแล้วล่ะอด
ลูก
รู้จักคำว่าเรียนตำรวจบอกค่ะ
จริงเหรอ
เรียนตำรวจค่ะ
ชอบตำรวจได้
สอนตำรวจไหม หนูฝึกไว้ค่ะเดี๋ยวหนูจะเป็นคนภูไทย
จะได้รับจ้างเลยป้าไปธุระสู้ตายผู้เดียว
สู้ตายผู้เดียวเลย
ได้
ผัวก็บ่ได้เลย
เสือป้าเบิ่งตัวอย่างเลย
อะไรนะ
เสือมาเบิ่งด้วยนั่นเหรอวะ
ว่าดูตัวอย่าง
ผัวไปขายทานแล้ว ป้าที่บ้านยกขึ้นให้ค่อยดูหน่อย
ยกให้เขาดู
กระดิ่งใส่ไหม
กระดิ่งไม่ใส่ลูกอันหนึ่งคือลูกไอ้นี่เลย
อ๋อไม่ใส่
ร้อยตรงลูกปัดเลยเด้อ มันจะมีลูกปัด
ตอนนี้เราแบ่งเป็นสอง
7ใบโพเหรอ
7ใบโพ
อันนี้จะใช้ของอันนี้
น้องน่ารักจังเลยป้าดานั่งเฉยไม่ขยับ ไม่สนเลยไม่สนค่ะวันแรก
น่ารักมาก
วันแรกยังไม่สน
เขาโดดจากช่องแอร์ไปหาน้องเสือเลย
เหมือนมินน้อยนะ เหมือนมินน้อยนะคะ
มีออนไลน์หรือว่าสั่ง
ต้องเสือกระโดดมาช่องแอนหน่อยนะคะเพราะว่าอะไร27คนเองค่ะ
ขออนุญาตเป็นแอดมินให้พี่เสือนะวันนี้
ช่องเลยมันโอมด้วย
อ๋อของ
เป็นจะนอนลูกของป้าแตนอยู่ฝั่งนี้อีก ของป้าแตนอีกฝั่งนี้ นี่ไงฝั่งนี้นะป้าแตน
ไม่แก่แล้วทำไมไม่ได้ไม่มีน้ำตาอ่านไม่ได้แล้ว
นั่นแหละเขาเรียกว่าแก่ โอ้7ใบโพตอนหนึ่ง โมบาย
ของย่าแจ่มมากเลยของย่า
ของค่อยอันนี้ของค่อย
แจ่มมากเลย
ฮะ
แจ่มมากเลย
ค่อยถ่ายคลิป เอา
อันนี้เชือกสั้นไปต้องยาวกว่านี้อีกประมาณหนึ่งข้อ ของค่อยนะอันนี้อันแรกนะหมายถึงอันแรกนะ เดี๋ยวจะวัด
ของน้ำแม่นะอย่าไปชนกล้องนะ วางโทรศัพท์
แบบนี้ใช่ไหมคะ
ใส่รองเท้าหนู
นี่แหละนี่แหละเนี่ยเข้าเชือกนี้พอดีเลย
1 2 3 4 5 6 7แต่ว่าเราต้องทำเชือกยาวกว่านั้น
อ้อมไปนี้แต่พอดีเลยเนี่ยเท่านี้แหละ มันเป็นที่มัดไว้แล้วไง
ไปเลยไม่เป็นไร
สำหรับมัดไว้แล้ว
โอเคเอาตาม
ไม่เป็นไร
อันแรกมันสั้น
ไม่มีใครว่าไปเลยลูกไม่มีใครว่าเร็ว
เสาร์อาทิตย์ก็มาอยู่กับแม่สวนี่แหละ
ๆฟังไม่เบาถ้าไพลินไม่
ชื่อน้องไพลินเหรอ
บ้าน
น้องไพลิน
จะได้กลับบ้านกับแม่นะ
เดี๋ยว
หนูจะไปไหนคะ
คนหนึ่งก็ชื่อน้องไพพลอย
หนูจะเดินเล่นเหรอลูก อ๋อไปเอาน้ำให้แม่น้ำอยู่ไหนล่ะคะ
อันเล็กใส่กระดิ่งอันใหญ่ใส่
เขารอใบโพอันเล็กก่อนค่อยร้อย ใบโพอันเล็ก
กระดิ่งจะใส่ใบโพเล็ก
ป้ากำลังจะไปเอาใบโพ
นี่ไงใบโพเล็ก
ที่เป็นหมอนใส่ใบโพใหญ่
บ้าน
คนไหนละ
โพเล็กจ้า
วัดหน่อย
โพเล็กเหรอ
จ้า
โพเล็กก็ร้อยได้อยู่
เดี๋ยวนะคะแป๊บหนึ่งนะคะ
ตัดเชือกให้
โพเล็กมี
จะทำหน้าอย่างนั้นทำหน้าดี
เนี่ยถูกแล้ว อาจจะให้ดูตัวอย่างนะเสร็จแล้วเนี่ย
ค่ะ
นี่เจ็ดใบโพแบบนี้
อันนี้บ้านวัดไปยัง
วัดเลย
ทางโน้นเขา107ใบโพนะคะ ทางนี้
พอร้อยออกมาจะเป็น7ใบ
โพเดียวค่ะ
แต่อันแรกเนี่ยเชือกมันสั้นไปนิดนึง เนี่ยต้องเอาเท่าที่สายป้าที่บ้านมันจะพอดีเป๊ะเลย เราต้องหาที่ห้อย
เยอะให้
ถ้าวางไว้กลัวมัน
เยอะก็ดีนะต้องรอดน้ำแข็งต้องให้มันทอดเดี๋ยว
เราต้องหาที่วาง
น้ำแข็งให้มันเท่ากัน
ถ้ามันวางกูแบบ
เอาเชือกเอาผ้าเอาไม้เจ๊ ไม้มามัด
ต้องหาต้องเพิ่มความยาวเชือกนี้ไว้เผื่อมัด
มันง่ายเนาะ
ใช่ยาวไปกว่า
ต้องเพิ่มไปอีกประมาณสักคืบหนึ่ง
ปล่อยที่หลังเพื่อน
นั่นแหละเท่ากับเชือกนี้พอดีพอว่าเนี่ย
เพราะว่ามันไม่อยู่
เดี๋ยวไปเอาไม้ไผ่มาพาดก่อน
เออต้องเอายาวกว่านี้ ต้องเอายาวกว่านี้
เรานับไปโพ
ต้องเอาไม้มานะ
ยิบมาเลยบ่แล้วมันยิบต้นชามันอยู่
หืม ให้มันยิบบ่
เออมันยิบซ้อนอยู่นะเอาออกไปนะ
เอากระดาษมาและบ่ละกระดาษมาและบ่ป้า
เอาอันผ้า เอาอันผ้า
เอาผ้าบ่
ผ้า
ได้
จะให้มันยิบซอยบ่
ได้แล้วผ้าเก่าๆนั่นน่ะ
มื้ออื่นไปแล้วซะก่อน
พี่ไปเบิ่งงานบ้านอาการอะไปอยู่
ไปแล้วปะวันที่3
คุยกับ ลุงเอา
ร้อยเลย
ฮะ
ร้อยเลย
วันที่3
จะมีลูกปัดเลยร้อย
หลายคนหลายคนยิบน้ำอยู่
มื้ออื่นนี่ก็เข้าไปอันนั้นแล้วก็มาก็ได้อยู่ถึงเวลาแล้วกัน
มัก
มื้ออื่นอันนี้บ่ได้ไปจักเบิ่งก่อน
ร่วม
นี้มื้ออื่นก็สิไปอันนี้
ทำอะไรกันคะ
ผู้ทองผู้แทนผู้เลือก
แอนอ๋อ ร้อยใบโพแอนผอมมากคลิปยาวเลย คลิปแอนผอมมากคลิปยาวเลย เหลือพี่สาวเหรอใช่เหลือพี่สาวพากันหลบแดดนะจ๊ะใช่ค่ะ น้องน่ารักขวัญใจสวคนใหม่
ใช่ขวัญใจ
ขวัญใจสวคนใหม่ฮะ ลูก พลอยไพคุณไพลินค่ะ
สวัสดีค่ะ
น้องไพลินสวัสดี FC ก่อนค่ะ
สวัสดีก่อนลูก
สวัสดีค่ะเร็ว
แม่สวัสดี
เร็ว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  เออเร็ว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 
ทำได้เหรอ
นี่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 
แม่ FC
นี่แม่เดี๋ยวแม่ FC ซื้อขนมมาฝากนะ
สวัสดีค่ะ
เร็ว
มาเลยเอาลงมา
เขินเขินเขิน
สวัสดีค่ะ
ยังไม่ลืมกล้อง คอยาว
นี่ลอยเข้าไปเยีย
คอยาวนะ
ข้างล่างสิ
ย่าขอ
อ๋อคอยาว
อย่างนี้
ผอมมากคอยาวเลยใช่ค่ะ
นั่นแหละแล้วก็ให้มันอยู่ตรงแน่นพอดีนั่นแหละ
สีเจ้าต้องสีขาวนะ
แต่พี่ผอมน้อยคอ
ใส่หลอดไม่ใช่สีขาว
มัดได้ไหมล่ะพี่เสือมันสั้นนะเนี่ย อันนี้มัดมันตรงนี้ไปก่อน
เจ้าแม่เรียก
มันสั้นนะ
เจ้าแม่
เปิดน้ำก็สามคนเปิดแล้วยัง
หนาวบอกประดาหนาว
อย่าลืมเพิ่มความยาวของเชือกอีกนิดหนึ่งนะมันมัดไม่ได้
ไม่ต่อสักก่อนเปิดก่อน
มาดูไปค่ะดูไปสวก็จะทำงานไปเรื่อยๆนะคะ
ต่อลงจาก
ฝากชมคลิปให้หน่อยเด้อปล่อยคลิปแล้ว
ย่า ตัดเชือกมาให้สักคืบหนึ่ง
มันจะได้มาจับ
ปล่อยมาแล้วของแม่ดาเพิ่งเสร็จค่ะ
คืบเดียวคืบเดียว
เอานี่ก็ได้ มันอันนั้นแล้วเนี่ย
ยังไงก็ดูให้เกิน5 นาทีด้วยนะคะ
ก็เจอนะ
ไม่แขนเท้า
ไอ้คืบนึงไอ้เธอคอย
ต่อเชือกมันสั้นอันแรกเชือกมันสั้น
ดูคลิปแล้วก็แวบเข้ามา
อันแรกเป็นตัวอันทดลองนะ
น้องน่ารักจังใช่ค่ะพี่สาว
มาพี่
เขาน่ารักค่ะจ้ะ
ขอบคุณค่ะ
แต่ว่าเขายังเป็นเด็กอยู่ แล้วถ้าหนูเป็นเด็กนี่หนูโคตรน่ารักเลย
น้องใส่หัวเลยนะ แอน แอน เมื่อกี้น้องใส่หัวผมไป
เสือ
น้องไปเรียนบอกว่า
ยายา
อะไรนะตัวอะไร
ค่อยไม่อยากนึกย้อนตอนเป็นเด็ก
ตัวมัดแล้วเนาะ
เพราะอะไรรู้ไหม
เสือ
เพราะมันดูไม่ได้
400
เอาเลยเหรอ
ขึ้นละหน้าเท้าเนาะลมณ์ นั่นน่ะไม่แก่เร็วนะคนลมดีนะ
ดู พี่หมวยดูมันหลบสายตาหนูเนี่ย เดี๋ยว เห็นไหมเห็นไหมได้ขนมจริง ๆ ด้วย
จำได้ไหม
นี่เดี๋ยวขอบคุณป้าหมวยก่อน ขอบคุณป้าหมวยก่อนเร็วป้าหมวยซื้อขนมมาให้ตั้ง7 อย่างเลยนะ
ขอบคุณค่ะเร็ว
โอ้ขนมเซเว่น
ว้าว
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณป้าหมวยด้วยเดี๋ยวยกมือไหว้ก่อนยกมือไหว้ก่อน เร็วเร็วยกมือไหว้ก่อนเร็ว เร็ว ดูทำหน้าดูทำหน้าถ้าทำหน้าอย่างนี้สงสัยพรุ่งนี้ไม่ได้มาแล้ว ไม่ เขายังไม่รู้จักพวกเราเขายังไม่รู้จัก
อยู่ค่ะยังไม่
โอ้เชือกอะไรเนี่ย
ขอบคุณพี่หมวยนะคะซื้อขนมเซเว่นมาฝาก
รู้แล้ว
เขามีคุยกับคนสวยนะแต่คนที่เลวนะขอคุยนำ ถ้าหนุ่มก็เอานมที่เลคุยอยู่พูดก็จะต่อยให้รูปหล่อไม่เอา
คือมันต้องใช้สายตา FC มันก็เลยช้า เพราะว่าสายตาเราก็ไม่ใช่ว่าจะดี
เป็นเวลาพิเศษ
นะคะก็เลยบอกว่านี่แหละ ทำเสร็จสงสัยได้ตัดเส้นแว่นตาใหม่แล้วกัน
แล้วอันนี้คือใครตัดไว้เหรอ
คุณอะไรเอ่ย
สั้นไปเนี่ย
คุณ NA
ยังไม่ต้องกลับ
คุณนันนันเหรอ
ยาบ้านแล้วเหรอเนี่ย
NAM นะคะ
อยู่กับสวไปก่อน
คุณไม สวัสดีค่ะ คุณ KEN นะสวัสดีจ้ะ
วัดกระเชือกเขียวแล้วเนาะ
สายตาคนแก่ อย่าซ้ำเติมกันเจ๊อย่าซ้ำเติมกัน นะพี่สาวอย่าซ้ำเติมน้องนะไม่เอานะ เพราะว่า
5 7 9 เลขดีค่ะเสียบ
หลอดต้องตัดให้เท่ากันนะ
ใช่
สวยนะคะ
ถ้าหลอดไม่เท่ากัน
ขอบคุณนะคะ
หลอดต้องเท่ากันถึงจะสวย ต้องมีหลอดต้นฉบับนะ เอาเป็นไม้ไผ่ไหม
เคยเอาของป้าเป็นตัวอย่าง
อันไหนอยู่ไหน
อะไร
ผ้าผืนเก้าที่อันย่าที่สิมาเอ็ดอันนี้นะผ้าเก้าบอกผ้าอันเท่าตัด
ของป้าเหรอ มันไม่เท่ากัน
ของป้าก็ไม่เท่ากัน
มือ
ของป้าไม่เท่ากันเราต้องตัดใหม่
ผ้า
เราก็ต้องนี่
เก้ามันมันนี้นะเขาเอาเล็บเขาออกแล้วมันเลยเล็บมันบอก
นี่ เดี๋ยวมันยาวเกินไปไหม
แล้วก็ เออ บอกเขามาซ่อมเล็บเธอนั่นละแล้วก็เขาก็ยิบเลยนะผ้าผืนเก่าที่เขายิบอยู่แล้วนะ
น่าจะยาวไปนะ นะครับแต่ให้มันพอดีอ่ะไม่
โอ้ยไม่มี
เขาผืน
ตัดให้มัน
ที่พิง
ออกนะ
พอดีแล้วทิ้ง
เล
แล้วเขา
นะ
ย
ละมายิบเสื้อ
ทำอันนี้ต้องมีที่พิงนะนะ
หอยเสื้อ
แล้วจังอัน
สวัสดี
นั่ง
เดี๋ยวก่อนวันที่
ค่ะ
ตรงๆมันนานแล้วมันเหนื่อย
หนึ่ง อันที่ไปธุระแล้วก็มันมีไปเบิ้ลมือนะมันสิเวลา
ถ้าตัดสามมันก็นั่นแหละต้องตัด
ถ้ามีที่พิงมันก็จะไม่
สิกลับมาเอทอด
ดีมันสั้นเกิน
เหนื่อยได้นี่
สี่มันสั้นเอาสามถ้าสามตัวยาว
ยังไม่ถึง
มืออื่นนี่ได้วันที่หนึ่งแล้วเนาะ ลืมละ
ใช่แล้วค่ะพรุ่งนี้วันที่1 นะคะ
โอ้ อื่นก็วันที่หนึ่งแล้วเนาะ
ลองที่ได้สามอ่ะ
มันนี้รวย
พรุ่งนี้
FC ช่วยดูคลิปให้หน่อยเด้
หนู
อ
ถ้าสามมันยาวเกินไปก็ตัดหัวมันทิ้ง
ไม่อยู่นะคะ FC แจ้งให้ทราบด้วยนะพรุ่งนี้หนูไปธุระ
เนี่ยสามมันยาวนะเสือ
หนูไปธุระนะคะ FC
พรุ่งนี้ก็วันที่หนึ่งแล
ไหนเอาต้นฉบับของป้าอ้
หนูไป
ว
ยู่ไหน
ธุระกับแม่อ้วนนะพรุ่งนี้นะ FC
ป้าตัดสั้น
นึกว่าตอนบ่ายจะไปธุระ
แจ้งให้ทราบด้วยนะ
อะไรเป็นต้นฉบับไม่ได้
ที่
ไม่ใช่ไปธุระจริงๆโอ้สาธุ
นึกว่าไปขึ้นเงิน
มันต้องเหลือ
เหรอ
ถ้าไปขึ้นเงินนี่สาธุ
เหลือทิ้งเลยเหรอ
ใช่เสียดายนะ
เลย
มันเสียดายเหรอ
เอาสามไป
ต้นไม้เป็นสีเงินสีทองสวยมากๆใช่ค่ะพี่ห
มันไม่ยาวไปนะ
ถ้าเหลือทิ้งมันเสียดายนะ
มวยเนาะ
โอ้ยนอนเงียนท่าเขาสักน้อยไป
ถ้าเราเอาหลอดยาวมันก็จะช่วงมันก็จะยาวกว่าอีก
นะ
หมอนสีทองเอาไว้กับเย็บถักสีเงินเนาะมันจะได้เข้ากันนะ
พรุ่งนี้หนูไปธุระกับแม่อ้วนนะคะแม่อ้วน
หมอนทองนะ
ไม่รู้
นะแม่อ้วน
รอดแต่เขามาทอดดิโอเค
ไม่งั้นมันทอง
คันรอดทอดดิ
ใช่เพราะว่าเรา
เป็น เรื่องดีค่ะเรื่องดี
มันทองกลืนกันไปหมด
เพราะเสียดายไงอันนี้ว่าจะตัดสีจะสั้นตัดสามก็ยาว เอาสามไม่ได้เหรอ
เพราะว่าป้าแจ้ง
มีรับพ่อจ๋าจำนัสเล่เธอรถ
ไว้แล้วนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเพิ่นจะมารับ8
เอาสามเลย
โมงพ
เอาซ้ำอันนั้นเลยซ้ำเพิ่นเอาที่แรกมันจะไม่ได้รู้
รุ่งนี้หนูจะสวยให้ดูค่ะ หนูจะสวย ไปที่สถานที่ต่างๆ
มันจะกันเท่ากับรอดมันแต่งมันก็ทอดแท้มันทอดเดียวมันก็ทอดรถ เสียงอย่างเสียงเสียงอันนั้นบอกเสียง
ของ
ถ้าจะเอาข้าวของป้าก็ตัดทิ้ง เนาะป้าที่บ้านก็เอาข้าวของป้ามันก็ตัดทิ้งเลย
ง่วงแล้วง่วงแล้ว
มาดามาร้อยเข็มมา
เอาไหนจะเอาตัวไหนเอาเข้าของพี่เรา
นะ ทำอะไรก็ง่วง
ง่วงกินกาแฟแล้ววะ
เออ
เอาของป้าในบ้านเลยเนาะ
กาแฟ
เอาอยู่เพราะว่ามันจะ อันนั้นมันสั้นไป
เอาพักเมื่อวานเนี่ยมาเฮออยู่นี่ล่ะบอกเพิ่นบอก
เมิดแล้ว
ใช้เยอะค่ะ FC
กินหมดแล้ว
กินเมิดแล้ว
ใช้เยอะ
อร่อยมาก
หมดแล้ว
ใช้เยอะนะ
แซ่บจนว่าขอบคุณ
อร่อยอร่อย
มื้อน้ำมาอีเด้อ
หลาย
มื้อน้ำมาอี50 บาทเด้อ กินเบิดมื้อเช้าอันนี้น้ำมาอี
ปุ๊บอก
ๆของคอยพูดเลย
ยังไม่ได้กินเลย
พูดถึงนะ
ของคอยปลูกแล้วมันเป็นอันนั้นเบอร์เป็น
ไม่ ค่อย
พรุ่งนี้จะมาอีก
เพี้ยนะไหม
ดูตาก่อน
เอาพะเลอเจอนะฮะ
ตาอะไร ตาละห้อย
โอ้ยรอบองค์ปู่เนาะ
โอ้
แม่ยายเจ้านะไม่ต้องห่วง
เบ๊ะ
คือรอบของครู
เบ๊ะเอาพะเลอเจอนะ
รู้กัน
รอบไปนั่นปู่วันน่ะ
คู่พระนะโหพะเลอมันคืองามแท้
ปู่ประจำวัน
น้ำมัก
เจ้านินทาไม่ได้นะ
น้ำมักแบบเลย
ฮะ
น้ำมักแบบเลย
เจ้านินทาย่าเจ้าไม่ได้นะ
เสื้อปุ้ยมัก
น้ำมัก
พอสนิทกัน
อันนั้นน่ะนะน้ำมักอันป่า
ดีใจด้วยนะน้องแอนขอบคุณค่ะ
3 ปีเลยจ้ะ
บ่
พี่สาว
เฮ็ดน้ำมักปลาบ่
คุณเคเคสวัสดีค่ะสวัสดีจ้า
แบบมัน
เจออันนั้นเจอกากน้ำตาล
ค่ะ
อ๋อ
น้ำมัก
ของค่อยมันเป็นเพของค่อย
โคตรคู่มือบ่นั่นเลยนะ
อะไรนะ
5 มื้อโหเธอนึ่ง
เสือบอกจะห้อยมือ
โอ้ยสมพรงามจนว่า
นั่นไง
มะม่วงสุกเอามา
นั่นไง
กากน้ำตาลถ้ามักเองบ่
โอ้
ยังเอามา
ไม้ไผ่
อ๋อ
นี่แหละเพื่อนบ้าน เวลาหนูทำบ้านก็อย่าลืมมาช่วยหนูเด้อ
เอาอื่นกันนะเขานั่งความมาม่าโลด50 บาท
ไปตั้งใจ
นะมาซอย
กินสองมื้อ
เพราะว่า
อ้าวเสร็จแล้วหนึ่งอ้าวทีนี้
คอยอยู่นี่ตลอดชีวิตพอยังไง คอยก็ต้องไปหาพวกเจ้าอยู่แล้ว
กินมื้ออื่น
คอยบ่มีญาติพี่น้องที่
มื้ออื่นก็
สวยไหมเสือ
ใดเด้
พี่น้องไหนคือแต่เก่า
สวยเด้นู่นน่ะหลอดมันเท่ากันเด้เลย
นะมา นับถือกันเป็นญาติพี่น้องกัน
สวัสดีค่ะ 7
โอเค
579 นะคะไม่ได้ใบ้หวยนะคะ
เรามีครอบครัวใหม่แล้ว
เออ
แต่ว่าเลขมงคล
เพราะหนูอยู่ที่นี่ตลอดชีวิตนะหนูฝากชีวิตไว้กับพวกเขา
579เหรอ
ยินดีต้อนรับค่ะ
579 เป็นเลขมงคลไง
ลิศ เจ้าอย่าลืมพี่นะพี่ฝากเธอพี่อยู่นี่ตลอดชีวิต
ตาละห้อยเลย
โอ้อยู่ด้วยกันนี่แหละไม่เป็นไร
พี่เธอต้องดูแลพี่ด้วยนะ
ตาละห้อย
ได้ไม่ใครจะดูแลใครเนาะ
นี่แหละเป็นสิ่งที่หนูรักมากที่สุดเลย
ตาละห้อยด้วย
ได้วันไหนพี่แอนไม่มีงานอ่ะไปเดินสวนยางนี่ก็ได้
อ๋อ
ไปไหม เมื่อเช้าหนูไป สนุกมากเลย
ไปเรื่องที่ใช่ค่ะ
ไปเบิ่งบ้านน้องเต่านี่นางบอกไป
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ค่อย
จ้ะ อ๋อไม่ทราบเลยค่ะคุณ
ค่อย
อย่าง
ธัญนันท์ไม่ทราบค่ะ
ค่อยยังไม่ไปอยู่มัน
นี่ไปเอากล่องแล้วนั่งไป
เพราะว่า รู้แต่ว่า <laughs> ร้อยใบโพอยู่
ของออฟฟิศอะเยอะแยะ
ไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลยค่ะจ้ะไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลยค่ะ
โอ้ยเราไปนะไปถ่ายคลิปไปเกลือหมู
จ้ะ
เอา
ค่ะ
ทำไมทำไม่ได้
เจ้าจะไปถ่ายกับแฟนจือหมูเปล่า
ก็ส่งมาให้นั่งมันส่งให้
เกลือหมูแล้วก็ถ่ายคลิป
ง่ายนะ
ก็แปลกๆ
ไข่เจียว
ต้ม
นะ
ตามโต
ที่ว่ามันแปลกระดินไงไม่ทราบ
เมื่อคืนนี้ก็คุยเจ้าของเพื่อนเมื่อคืนนี้นะ
หนูมีญาติพี่น้องอยู่
นิดเดียวเขามีใจให้เรา
ให้หนูทำอะไรเนี่ย
บ้านโสร
นั่ง
ให้หนูร้อยใช่ไหม
ศรีแล้วค่ะ
ร้อย
จ้า
พี่
ด้วย
ยินดีต้อนรับค่ะ
บ้านใหญ่กำลังสีชมพูเนี่ย
ญาติพี่น้องหนูคนใหม่
ไปเลย
กำลังสีชมพูเราคล้องกันเด็ก
อืม
หลังที่ทอง
บอ ของเจ้านะบอ
อืม
อยู่คนเดียว้ลูกหลานกันนี่หมดเรา
โอ เจ้านะบอโอ้เอาเข็มรุ่นไหนเนี่ย
ไปนอกไปหน้ามันละบอก
ค่อยนี่แหละไปคู่มือคู่มือเลยที่ไปเบิ่ง
โอ้ยนอกบ้านก็ลงเลย
รุ่นไหนก็ได้แต่ว่ามันต้องร้อย
เพิ่นเก่า
เอากลับไปเป็น
ด
สีชมพูเนาะ
ู
ว่าชอบแต่โลดได้ละมีได้ผู้หาเงินช่วยรับจ้างขนาดตะเก้า
คนนึงก็ตาย ป้าโผตาย
ใบโพ
โอนได้จ้อย
ป้า
มันเข้าถ้าหยาบมันก็ไม่เข้าเลย
เขาจ้อย ไม่เจ้าโดน
แล้วละ
โอ้ไม่เข้าใบโพมัน
อยู่คนเดียว
เขาจ้างเลยละไปเบิด
เข้าไม่ได้ดูใบโพนิดเดียวเอง
อืม
เอาเลยจะเงินล้าน
คนตาดีก็เอาเข็มเล็ก
ต้องใ
คนตาดี
ก็ได้
ช้สายตานิดหนึ่ง
มันจะไม่หลบได้นะพี่เสือ
เอิ้นเพื่อเนาะเพื่อเฮิรน
แต่
แค่
แม่
ก็ทำ
นี้ตัด
ไม่เชื่อว่าไปวัดอยู่
น้องฟางไปกินข้าวค่ะหิวข้าว
หลอดโบ หลอดดูดให้ก็
ตรง
เดี๋ยว
หมดเวลา
ข้ามนะ
น้องฟางมาร้อยต่อนะพอดีเขา
แล้วเนี่ย
เมื่อ
ตัดหลอด
ไปกินข้าว
นั้นน่ะค่อยไปถาม
ให้เลย
ตลอดก็ได้เนาะ
ซื้อมะขามเราแล้วจะขายกิโลละ100 แต่เขาไม่เอา
อยาก โชว์ไหม
เลยยกเลิกละ
ร้อยสวยไหมอ่ะ
มันแพงโพด
พอพี่
จักเฮิ
ไม่ถนัดตัดไง
นย่ายโตไปวัดดีๆนะเราเสื้อแว่นดอก
เนอบ้านบอก
ได้วะ
บ้านจะป่านี่บอก
บ้าน
ใครไม่มีเครื่องซักผ้า
บ้านสรศรี
นี่ว่าคนละมอง
คอยจะขายให้อยู่ขาย
บ้านสรศรี
เฮิรนดันบ้านจะป่าเขาขายโล50
เครื่องซักผ้านะ
บาทมันแกะเรียบร้อยนะตลอดนะ
แล้วคนนั้นจำปาดงยังไง
นี่อันนี้นะมะขามอ่อนอันนี้มะขามน้อยมะขามน้อย
เออมันคอยมีสองอันนี้คอยไม่อยากใช้อัตโนมัติ
โอ้มะขามน้อยเขาคือขายแพงแท้
แล้วจะได้กิโลละ100แล้ว
เออมันคอยบถนัดอัตโนมัตินะ
เขาไม่เอาแล้วมันแพงโพ
มะขามสุกเขาแกะเรียบร้อยนะ
นี่ที่สนใจเนี่ย
เขาซื้อกิโล30 บาทเอง
นิด พี่จะขายเครื่องซักผ้าให้เอาไหมอ่ะ
เอาน้ำยาหยีเนี่ยมะขามจะได้มะขามดิบบนน้อยทำเลย
ขายเครื่องซักผ้า
มะขามเพื่อนไม่ดีใช่ไหม
มะขามดิบ
โอ้
มะขามดิบหรือมะขามจุก
ย
มะขามดิบน้อยๆ
เท่าไหร่
ราคาคุยหลังไมค์
อ่อนๆน่ะนะ
มันที่อ่อนแล้วมันเทาหมดแล้วเดี๋ยวนี้
เออเพราะว่า
เออ
มันเศร้าอ่อนได้ล่ะ
พี่น่ะ ไม่อยากเก็บไว้เพราะว่าพี่มีอันหนึ่งอยู่แล้ว
เออมันยังเป็นใบชลาจังหน่อยแล้ว
แต่พี่ไม่อยากใช้แบบอัตโนมัติอะพี่ไม่ชอบ
มันได้อยู่ต้นหนึ่งนะอยู่บ้านสรศรีเฮามาทางบ้านโมงเนาะเฮามาเฮือนหลังแรก
จะได้หลายอยู่บ่
เพราะว่าพี่อยากซักแค่ 15
นี่ยังไม่ได้ขาย
เออจะได้เขาได้แล้ว
นาทีฮะ
จะไม่ได้ขายเลยแต่มัน
รู้ทุกแนว
เขาได้แล้ว
ฮะ
เขาไปซื้อใหม่
เสือเนี่ยทำแบบนี้นี่ร้อย
เขาไปซื้อ
จะได้หลาย
เขาไปเจอเครื่องใหม่เขาไปซื้อแล้ว
ได้หลายคนของเพิ่นม่วงก็ได้มันอ่อนเลยนะปอ
ตอนแรกนะว่าจะได้10 กิโลฮะ
เออ เออ
ว่ามะขาม
มันเขากิโลแพงพูดอืม
เขาไม่เอาเขา
เออ
เขามาเบิ่ง
ข้าวก็มีทอดพูนแต่
เออ
อันเนี้ย
มะขามสุกแต่แท้เขาแกะเรียบร้อยยัง50 บาท
อืม ได้จะบ่ไปเบาะยกเลขเขา
มีเปาะทุกก้อยมะขามเพิ่นมงมะขามเพิ่นเจ๊มง
รถร้อยไปยกเลิกกันแล้วเนาะ
อืม
หลายเลยมีได้ซื้อเนาะจำมะขามมันนั่นน่ะ
คอยขออยู่ด้วยคนลูกก็บ้า
เอามาขายให้ดูนะ
มี
ต้อม
ตัวด้วย
มาขายมาเปียก
อ๋อได้ได้ได้พี่หมวยได้ได้ค่ะ
น้องไพลินชอบไปเซเว่นไหม
ได้ค่ะ
มะขามน้อยมะขาม
ไม่ใช่เมีย
งวดนี้น้องแอนเลขอะไรเอ่ย
น้อย
ไม่ชอบ
เพิ่นนิด
หนูไม่ได้ซื้อเลข 2งวดแล้วค่ะ
ไม่ชอบไปเซเว่น
นิด
เซเว่นไปไหมเซเว่
ไม่ได้ซื้อเลข
เพิ่น
นอ่ะ
2 งวดแล้ว
ไปไหมเซเว่นอ่ะ
นอ
นั่นน่ะ
ไปทุกวันไปทุกวัน
เออเดี๋ยว
ตรงข้าม บ่เลาะบ่ยกเลิกเลยนะ
หนูจะไปบิ๊กซีใหญ่นี้
ได้จะบอกให้เป็นยัง
อืม หืม
ป้าที่บ้านไปสร้างเขาจะบอก
ค่อยไปสร้างไว้แล้วมันเราจะได้กิโลละ100แต่มันแพงค่อยเลยยกเลิกไม่เอา
บาวโพดมะขามดิบ
ไม่ได้ซื้อลอตเตอรี่2งวดแล้วค่ะไม่เคยเล่นเลย
รู้แต่ใครรู้แต่แกะเอาเขาเรียบร้อยกันยัง
เจ้าบอกทุกคอยรถจะมะขามมีดิบมะขามนั่นนะโอ้
แตกไป 1 2 3 4 5 6 7 โอเค
อันเจ้าไปสร้างไว้ให้ป้าดาคือเมืองไหน
7 ใบโพนะฮะเราเย็บแบบนี้นะเดี๋ยวเราจะไป
อืมเฮิรนหลัง
อ่อนเพิ่มนี่จ้ะ
ประดับตรง บันไดพญานาค
มือเฮิรนตรงข้ามที่ย่ายที่ไปเสื้อแว้นที่ไปวัดดีๆนะวัดบ้านวัดอันห้วยบงนะไปเห็นอยู่ตลอดเลย
ทั้ง8 จุดนะฮะ FC อยากเห็นหน้าน้องไพลินน้องไพลินอยู่ไหนเนาะ
ไพลิน
เดี๋ยวสั่งหอนมาก่อน
ไหนน้องไพลินอยู่ไหนอ่ะ
สวัสดี FC ก่อนลูกแล้วแล้ว
สวัสดีก่อนลูกข้างนั้นข้างลุงเสือนะลูก
ทางนี้ช่องลุงเนี่ยนะ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะก่อน
สวัสดีค่ะ
ไม่ต้องเขินไม่ต้องเขิน
สวัสดีค่ะนี่สวัสดีค่ะเหมือนแม่
เอาแม่แม่ป้อมจะทำให้ดู
สวัสดีค่ะเร็ว
อย่ายอมแพ้น้องออมสินนะน้องออมสินนะเห็นกล้องนะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเลย
ยานกล้องอยู่ยังยานอยู่
ยังมีชินกล้อง
อืม
โอ้ยังมีสิ่งนักเลยอยู่
สินเดี๋ยวมาอาทิตย์นึงแล้วกันโอ้โหเล่นกับสวแหละ
แอนถนัดอัตโนมืออัตโนมัติใช้ไม่เป็น
ความมักมันหมดเลยนะ
ว่า
ไม่ใช่มันมีแบบปั่นอยู่แต่ว่า
เอาหญิงงามอย่างไทยอยู่เด้
มันเป็นแบบสองถัง
บ่อ๋อ
แต่อันนี้อัตโนมัติ
มันไป
หญิงงาม
นะไม่ค่อย
ฟ้อนน้ำ
อย่างไทย
ชอบ
ก้อยน่ะมันนั่นนั่งอยู่ได้ค่ะว่านั่งอยู่นี่เด้อแม่ฟ้อนแล้วอย่างนั้นมันก็นั่งท่า
ไปอัดฟาง เอาไปส่งอัดฟาง
บ่
ไปฟ้อนเป็น
คุณย่าชิสวัสดี
งาน
อันไหนกล้องป้านะนี่บ่อนนี่กล้องป้า
ค่ะคุณย่า
เออ
แตนบ่
แมน
อ๋อ
อ่านให้ด้วย
สวัสดีทุกท่านช่องป้าแต๋นชาแนลนะครับ
สงสัยได้เรียนย่าอยู่ย่า งานอย่างไทย
อ๋อยายงานยังไทยไม่พูดไม่จาบอก
เอรภัยวันสวัสดีครับผมสวัสดีครับนี่นะฮะเดี๋ยวพาไปดูนะฮะ
ไม่มีคอมเมนต์เลยนะมิดจีรีเลย
เย็บออกมาก็จะเป็นแบบนี้นะฮะใบโพเงินโพทองนะครับผม
อันนี้คือของคุณครูบัวลอนนะคะ ที่ส่งมาปีที่แล้ว
ที่ห้อยอยู่ข้างล่างจะเป็นของครูบัวลอน
นี่นะคะยาชิ
เราก็เลยเอามาประดับนะคะคุณครูบัวลอนขอบคุณนะคะ
เราก็จะประดับตรงบันได
เพิ่งหาเจอ
พญานาคทั้ง 8บันไดทั้ง4 บันได
ไปซุกอยู่ไว้ตรงนั้น
โอ้
8ต้น
นี่นะคะนี่นี่นี่ดูข้างหลังนี่นี่นี่
ของลูกหลอดเถอะมันก็แน่นอน
พี่หน้าครูบอกว่าส่งมาตั้งนานไม่รู้ไปอยู่
ร้อยเป็นแบบนี้แล้วนะ FC เนี่ย
จริงๆแล้วครูส่งมาตั้งแต่ปีที่แล้วนะฮะแต่ว่า
ปีที่แล้วอ่ะ
เราหาไม่เจอ
เออทีหลังคุณครูต้องส่งมาในนามเสือปุ๊หรือ
เก็บไว้ดีเกินเนาะ
เก็บไว้อย่างดี
แอนก็ได้
เก็บไว้อย่างดีเลยหาไม่เจอ
เออกระเซบลงหูกระโลดค่ะที่เฮา
เสือไม่
นี่นะก็แบบนี้นะฮะ
นี่นะคะร้อย
อยากหลับเหรอ
อยากหลับแล้วตาปือๆแล้วนะ
อ๋อเขาง่วงนอนแล้วเขาง่วงนอนแล้ว
สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ
เขาง่วงนอนแล้ว
สวัสดี